อุ้ยพอดีแล้วค่ะนี่
พอดีแล้ว
พอดีแล้วไหมเรา
แพงค่ะ
คุณหน่อยอยู่คุณแห้งหลายคุณ
พอดีแล้วค่ะ
พวกหนูดูแล้ว
มามาไว้ไว้นี่นะ
เมื่อเมื่อเช้า
สแกนไว้แล้ว
พี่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 
หนูเอาตรงนี้นี่นะ
ระวังเหยียบเอานี่
เมื่อเช้าไปเอาย้อนทางหลังใต้
ต่อยต่อยต่อย พี่ดอกบังไงที่
อยู่บนอ่านแขก
ได้หลายขนาดปะ
แขก ทั้งเก่ามันก็ขึ้นเลยเมื่อเช้านี่
นี่เด้ไปเอาแล้วนี่เด้
นี่เขาอยู่หลังห้องห้องครัวนั่น
เอาละเอาพอตอนนี้แหละ ปั่นกันเจ้า
อันนี้อันแขก
จ้า
อยู่ใต้มานั่งอันนี้สักอย่างอยู่
มา ตายตายตาย
เบิ่งอยู่ได้ติ
ฮะ บ่ก็สิให้บ่แม่นให้ย้อนหยังให้ย้อนขาผมไม่เคยปลูกครับมือที่ผมมา มาเก็บเห็ดเฉยกูแขกมาบ่พี่เขาก็จะให้ลงไป
เก็บเห็ด
เออเราให้คนเก็บเห็ดนี่นะ
ให้ ให้ผู้เก็บเห็ดอยู่แต่ว่าบ่
<laughs>
ให้บ่มีผู้รับแขก
แม่นว่า เราแพงดอกมันบ่มีผู้รับแขก ที่เราให้
เฮ็ดเฮ็ดหมดเลย
โอ้ยซี่เขากันมาเก็บเห็ดอยู่พุ่น
ใครมารับเห็ดปวกเราเนี่ย หนูเห็นไว้นะใครเอา
โอ้ยว่ามื้อนี้ขึ้นหลายเมื่อวานบ่ปานใด
เอาหนูเห็นไว้ผู้ใดเอาของหนู ไม่เมื่อวานเราดูแล้วได้น่ะ
โอ้มันสิเหยียบมันได้นี่ สิเหยียบมันได้สุดดอกพี่
โอ้เต็มเลยพี่ว่าน่ะ
พี่นะ
เข้าไม่ได้เลยเมื่อวานนี่หัน มันยิ่งเล็กไงเมื่อวานนี่หัน
อาแขก อาแขกเขาเอาของเราไปเป็นกำเลย
เออ
ของวัดของวัด
กองบัตร
อาแขกเอานี่หนูไปเก็บมาแล้วอยู่เรือนะ
เออดินี่แหละเห็นบ่มันจะง่ายมันเนี่ย
พี่ครับพี่พี่ใหญ่ๆพี่
เสียดายเขาเอาของเขาไปมีแต่ดอกใหญ่ๆ
ถ้าปลาไว้ นี่เอานะคุณ
เออเพิ่นเลิกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเลย
เดินเบาๆนะครับ เหยียบมันนะครับนี่กำลังขึ้นเลยนี่ กำลังเตะหืบขึ้นก็มี
นี่นี่นี่แตกเขือบขึ้นนี่แมนเบิด
นั่นแหละพวกหนูมาดูเมื่อวาน
อย่าฟ้าอย่าฟ้ามันน้อยก็จะเอา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พุนะอยู่ใต้มานั่งพุนะ
น้อย
เอ๊ะ
พุนะแขกเนี่ยพุนะโอ้ใต้มานั่งพุนะ อกโลกอยู่นะ
กำลังแตกขึ้นอยู่
ออมฟางไว้ก็บ่ฟาเหลือบาทนี่
มันอ้อมหัวไว้ได้ไอ้แขก
เพิ่นออมหัวไว้เด้
อย่ามาเด้อขี่อยู่อย่ามาเด้อขี่อยู่ อ้าวเขาก็ถ่ายรูปนะจ๊ะ
หนูเห็นแล้วหมู่บ้านเพิ่นอ้อมไว้ แต่ว่าหมู่บ้านยังเป็นน้ำๆอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้าถ่ายรูปกันแน่
ถ่ายเฮาวิดีโอพุ่นแล้วนี่
อันนี้เห็ดปวกเลยนี่
เอ๊ะ
เห็ดปวกเหมือนกันนี่แหละค่ะ
มันถ่ายรูปยังวะ
มันก็เป็นอย่างนี้วะ
เอาพี่เต้า
เพิ่นเอาเสื้อมาห้อย
มันเอาเสื้อมาหุ้ยเนาะ
มันก็ขึ้นเลย
เยอะมาก
เดี๋ยวจังไปเก็บ
เก็บเต็มเลย
สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ เพิ่นถ่ายวิดีโอพุ่นนะ
เก็บเห็ดปวกไม่จะชุดงาม
สุดแค่เห็ดปวก
ใส่สินงาม
กูน่ะเอายัง
อุตส่าห์ออมหัวไว้อย่างดี
กูราคาบักเหงานี่เนาะค่ะ เอาแม่
เออใส่นี่รองเท้า
เออ
เรื่องอันนี้
มือนี่แบบมือ
หาเห็ดหาเห็ด
เก้าลายนะ
จิ้มจิ้มจิ้มงัดขึ้นนะเออนะจิ้มเข้าไปนะแค่จิ้มชั่วเข้าไปแล้วก็จับเอาเลยเลย
ยิ้มสวย
เออปาดกินเข้าไปเอองัดลึกหลาย งัดลงลึกโพด
งานลงเลยผลที่ถูกเพิ่มโค้ง
กินว่าเสื้อลาว่ะ <laughs> เสื้อลาว่ะอย่ากินหลายว่ะ กินพอซ้ำนึงหั่นน่ะ
กินพออยู่
เออกินบ่ฮู้ก็ย่าแหละ กินหลายๆมันเป็นเชื้อรา น้องชายผมมันบ่กินเลยเด้
แม่นบ่
ครับ มันเป็นเชื้อราเพิ่นเอาหั่น พี่นายพี่นายดอกบางใหญ่พี่นายไป
ใส่จิ้มใส่จิ้มใส่จิ้ม
ระวังเหยียบเหยียบแล้วนะ
เนี่ยเหยียบแล้วเหยียบแล้วส่วนน้อง
อย่าเหยียบ
อย่าเข้าไปซุ่มซี่ซุ่มหาเลยลูก
อยู่น้ำเดินนี่ฮอดผุนเลย
นี่แม่นเบิดแล้วนี่นี่
โอเดน้ำเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ
ยังน้อยอยู่
ที่ทั้งที่ก็มี
นี่ไงสองสามดอกนี่
เอาไงเอาไงเอาไง
เพราะว่ามันอยู่
มาใหญ่แล้วหั่น
เอาแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่นี่นี่
มกใส่ไข่
ระวังเหยียบ
หลายๆ <laughs>
ชุดนี้
ใส่ไข่จักแผงหนึงนี่
ทางพี่ก็มีค่ะ
โอ้ ไหน
กำลังแตกวะนี่ คนบ่เก็บมานี่โอ้ยได้การเลยเลย
ทำได้ได้ค่ะพี่นาง
นี่ไง
มันนะ
นี่ไง
ว่านี่ซุ่มไปเมืองนี่ค่ะ แล้วมันน้อยๆ
นี่ไง
นี่ไงสองดอก
โซนนี้แทนที่จะมีเนาะบ่มีเลย
แต่ผู้ใดเสียบ
อันนี้เพิ่นเอาเชื้อมาลาด
แม่น
มาจี้มันเลยสองดอก
อันนี้เอาไหมนี่
<laughs>
ยังน้อยก็ไม่เอาค่ะเอาไว้
เอ๊ะกำลังขึ้นนี่ กำลังแตกดินขึ้นมา
เออกำลังแต่ง
สอบละพันห้า
สอบละพันห้า
เบาวะนี่ ฮะ
อันนี้ปวกมันอยู่
นี่นี่นี่
ไม่เอาวะนี่
ทางใต้เห็นอยู่ค่ะนี่ปวกมันอยู่ทางใต้นี่แม่นี่มีแต่ลูกมัน ลูกปวก
มันมันฝนตกแล้วแดดออกมาจ้ะ
เหยียบได้ค่ะอยู่ตีน
นั่นดิ
เดี๋ยวมันเหยียบ
นี่นี่ดิ นี่แดงกินจุอยู่พี่ละเต้า กำลังออกอันนี้
นี่ดิสองดอกนี่ บ่เอาตีสองดอก
อืม
อยู่นี่
สองดอก
กำกับแม่ไปใส่อันนั้นหน่อยได้ไหม
แสดงเอาเสื้อมาวาดนี่ได้คนขนาดนี้เนาะ
มันทำไมมันมา
เออเออเออ สุดเก็บเห็ดคืองามสิเนาะ
<laughs>
นี่จะพูนกินไหมคุณติ แต่ละผู้แต่ละคน
สิ้นไหม อย่างน้อยเราก็ได้เก็บเห็ดแล้ว นั่นละเป็นน้ำน้ำนี่ค่ะ เด็ก ซ้ำน้อยๆนึงกับบานเดี๋ยวได้หนิค่ะ มันมันโมเมนเห็ดปวกไง มันเป็นเห็ดปวกหน่อยเลยบาน เห็ดเต่าทั้งตีนเจ้าค่ะกับเต็มอยู่เลย
พวกอันนั้นเนาะ
ย่างไปบุกมันทำความเกิด
นี่ไปเดินข้างในปะเอาว่าไหม
นี่แหละบ่ดอกน้อยๆ
กำลังดันขึ้นนี่ดิ
จงแหวงหน่อย
แม่ค่ะ มันลาดไปหมดเลยสิ
เพิ่นหุยเพิ่นหุย
เอาไว้
ไปซื้ออันนั้นเหรอซื้อเสื้อมันมาว่านเหรอบ่อ๋อ
แม่นค่ะ
เพิ่นผสมน้ำราดหนูว่า
ซื้อเสื้อเฮ็ด
อืม
นั่นเลย
มาหดว่าซั่นเพิ่นว่าเอาอยู่บ่
แม่นแม่น
เฮ้ยอย่าพาเรามันน้อย
เพิ่นเว้าอยู่มื้อน่ะบ่ได้เอาถามมันนะเพิ่นสิถามมันนะเพิ่นก็
เอ้า
มาไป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 วัดไปวัด
เนาะ แม่นอยู่
ไปไป